สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราอยู่กับเรื่องราวของ Born in ยู เอส เอ ครับโดยสองเมนูที่ผมจะนำมาปรุงในวันนี้นะครับเป็นเมนูที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากปีกไก่ทอดสุดฮิตแบบอเมริกันที่มีชื่อว่า Buffalo Wing ครับโดยพลจะนำมาดัดแปลงให้มีความหลากหลายในรูปแบบของพลพรรคนักปรุงครับนอกจากนั้นนะครับในวันนี้พลยังมีเชฟรุ่นเยาว์จากพลพรรคนักปรุงที่หายหน้าหายตาไปจากรายการเราสักพักหนึ่งแล้วนะครับเขาจะกลับมาร่วมปรุงอาหารกับพลให้คุณผู้ชมหายคิดถึงครับสักครู่กลับมาพบกับพลและซันนี่ที่ครัวครับ กลับมาแล้วสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว
สวัสสวัสดีครับ
ครับกลับมาเที่ยวนี้นะครับสลิมขึ้นเยอะเลยไปทำอะไรมาซันนี่
สูงขึ้นครับ
เดี๋ยวเราจะทำเมนู Buffalo Wing แต่ปกติแล้ว Buffalo Wing เนี่ยจะเป็นไก่ทอดวันนี้เอาอย่างนี้แล้วกันครับอภพลไม่ทอดอภพลเอาไปอบให้หนูพร้อมยัง
พร้อมครับ
ใส่เนยลงไปในหม้อก่อนครับซันนี่คนให้เนยเขาละลายดีนะครับอภพลจะใส่นี่ลงไปครับอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือ celery ครับ
ถูกต้องครับ
อร่อย
อันต่อมาคือ
แครอทอะครับ
แครอทครับผมกระเทียมสับครับ ก็ผัดจนส่งกลิ่นหอมเลยนะครับซันนี่ครับและวันนี้นะครับหม้อที่ซันนี่ใช้เนี่ยผมจะต้องบอกว่าเห็นไหมครับเวลาแม้แต่เด็กทำอาหารเนี่ยก็ยังจับหูได้เลยร้อนไหมลูก
ไม่ครับ ไม่รู้สึก
ไม่ร้อนนะครับเพราะว่ายางตัวนี้เป็นยางที่กันความร้อนนะครับเวลาที่เราทำอาหารความร้อนก็กระจายได้ดีเห็นไหมครับวันนี้พลปล่อยให้ซันนี่ทำเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องไหม้เลยนะครับเราใช้ปีกไก่ทั้งหมดหนึ่งโลนะครับ อ่าผัดให้ความหอมนะครับตัวเจ้าเนยอะไรเงี้ยนะครับเคลือบปีกไก่อย่างดีนะฮะอ่าแล้วนะครับส่วนต่อไปที่เราจะใส่แล้วนะครับซันนี่ครับอันนี้คือน้ำซุปครับ แล้วตัวนี้เนี่ยปกติต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ Buffalo Wing เนี่ยเขาจะใช้ซอสที่เป็น Louisiana ซอสนะครับเป็นซอสพริกนะครับแต่วันนี้เราทำง่ายๆซันนี่อันนี้คืออะไรรู้ป่ะ
น้ำพริกศรีราชาครับ
เฮ้ยถูกต้องครับทำไมรู้ครับ
กินบ่อยครับที่บ้านชอบเอาไปกินกับไข่เจียว
เพราะฉะนั้นพอเห็นสีปุ๊บรู้เลยใช่ป่ะ
ครับ
เราเพิ่มรสชาติให้เป็นไทยๆมากขึ้นผมใส่ปาปริก้านะครับใส่เยอะถึงสองช้อนโต๊ะเพิ่มความหวานเอาใจซันนี่นิดนึงน้ำผึ้งครับ
ครับผมครับ
แล้วก็ใบกระวานใส่สองใบนะครับ
มันเดือดแล้วครับ
ครับ เดือดแล้วก็ต้องใจเย็นๆครับเดี๋ยวเราจะเคี่ยวเขานิดนึงแล้วกันครับประมาณแค่ห้านาทีก็ใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะเตรียมถาดอบไว้นะครับตอนนี้อภพลเปิดเตาอบไว้แล้วนะครับที่สองร้ ร้อยยี่สิบ องศานะครับ เดี๋ยวเราจะนำเฉพาะตัวปีกไก่เข้าอบ จะได้ดีต่อสุขภาพเหมือนที่คุณหมอบอกว่าอย่าเอาไปทอดใช่ไหมครับ
แล้วผักอะครับ
ส่วนผักเนี่ยนะครับเราก็ทิ้งไว้ในตัวน้ำซอสครับ เพราะว่าน้ำซอสเนี่ยระหว่างที่ไก่อยู่ในเตาอบ เราก็จะเคี่ยวน้ำซอสต่อให้น้ำซอสเนี่ยเขามีความเหนียวขึ้น แล้วค่อยเอาไก่ออกมาคลุกอีกทีหนึ่งแล้วเข้าอบที่
สองร้อยยี่สิบองศา
ใช่ครับอพลจะอบด้านละ สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวพอครบ สิบ นาทีเราเอามาเปลี่ยนด้าน ส่วนน้ำซอสเนี่ยซันเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เหนียวแล้วนะครับ แต่เราจะเอาเหนียวกว่านี้อีกครับ เราจะเอาเป็นซอสข้นๆ เพราะฉะนั้นเราก็พักเขาไว้อย่างนี้ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำซอสกันดีกว่าครับ ปกติตัว dip เนี่ยจะต้องมีชีสที่เรียกว่าบลูชีสนะครับ บลูชีสมีหลายประเภท วันนี้ที่เราใช้เรียกว่ากอร์กอนโซล่านะครับ ก็จะเป็นบลูชีสประเภทหนึ่ง ชีสตัวนี้เนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะใช้เราต้องบี้ตัวนี้ก่อน เราเอาโยเกิร์ตเนี่ยตักออกมานิดนึงก่อน เข้าใจไหมครับ เพื่อผสมให้ตัวนี้จางลงก่อน เราใส่ลงไปผสมนะครับ ใส่ลงไปทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้เป็นมายองเนสนะครับ ใส่เกลือ ใส่พริกไทยนะครับ พริกไทยก็ไม่ต้องใส่เยอะมาก แล้วก็คนให้เข้ากันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้นะครับ แล้วเราจะเอาเจ้าตัวนี้แหละมาทานกับไก่ของเรา ตอนนี้ สิบ นาทีแล้ว เดี๋ยวเราเอาไก่ออกมาพลิกด้านดีกว่าเนาะ เห็นไหม เอฟเฟกต์ออกมาเนี่ยใกล้เคียงกับทอดเลยเอาพลพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบอีก สิบ นาทีครับ ให้เขาแบบว่าแห้งสวยทั้งสองด้าน
ข้นพอหรือยังครับ
โคตรพอแล้วครับ ตอนนี้เรากรองครับลูก ปกติแล้วนะครับ Buffalo Wing ก็เป็นไก่ทอดมาคลุกกับซอสนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไก่ที่เราอบมาคลุกกับซอส แต่พลจะแบ่งซอสไว้ส่วนหนึ่งให้เป็นตัวน้ำจิ้มด้วยแล้วกันครับ อ่า เนี่ยนะครับเราเฉพาะตัวไก่ออกมานะครับ เอาแล้วล่ะ เข้ากันดีแล้วครับซันนี่ครับ
น่ากินมากเลยครับ
เดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟแล้ว ก็เรียกว่าเป็นทางเลือกนะครับของ Buffalo Wing อีกรูปแบบหนึ่ง ต้องบอกว่าเนื้อสัมผัสเขาก็แตกต่างไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นเมนู Buffalo Wing อบนะครับ ไม่ยากเลยที่พลกับซันนี่เอามาฝากนะครับ เดี๋ยวในช่วงหน้าซันนี่ครับ เรามีเมนูที่มีกลิ่นอายของ Buffalo Wing อีก แต่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลย จะเป็นเมนูอะไรสักครู่กลับมาพบกันครับ เดี๋ยวเรามาทำเมนูที่มีกลิ่นอายของ Buffalo Wing กันอีกนะครับ
ครับ
ซึ่งเมนูนี้มีชื่อว่าไก่ Buffalo Mac and Cheese นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำไอ้ปรุงตัวไก่กันก่อนดีกว่า ไก่เนี่ยนะครับซันนี่ก็ใช้ไก่ย่างธรรมดาเลย ซื้อในตลาดได้เลย มาฉีกเป็นชิ้นๆ ใส่เนยลงไป ใส่หอมนะครับ ทำไมถึงต้องใส่หอมไหนลองบอกสิลูก
เพราะว่าต้องเอาลงไปผัดให้มันใสก่อนครับ
อืม เจลลี่นะครับ อ่า
ใส่กระเทียมครับ
ใส่กระเทียมนะครับ กระเทียมนี่เราสับไว้แล้วเช่นกันนะครับ
เอาบนครับได้แล้วครับ
ใส่ลงไปหมดเลย ชุบ ได้แล้วนะครับ ใส่ซอสเลยนะครับ
เราผัดแค่ไหนครับ
ก็ผัดให้มันให้แห้งนิดๆอ่ะลูก ใช้ได้ยังครับพี่ซันนี่ครับ
อืมใช้ได้เหรอครับ
ใช้ได้ละอ่ะใช้ใช้ได้แล้วซันนี่ปิดไฟครับลูกมา ก็จะออกมาเป็นลักษณะแห้งๆแบบนี้นะฮะ อ่าเวลาที่เราทำ mac and cheese แน่นอนว่าเราก็ต้องใช้เส้นพาสต้านะครับเส้นพาสต้าส่วนมากเนี่ยเขาก็จะใช้พวกลักษณะที่เป็นเหมือนมักกะโรนีเป็นป้องๆนะครับแล้วแต่เลยนะครับคนอยากจะบอกว่าเราใช้ได้หลากหลายอยากจะใช้เพนเน่อยากจะใช้แบบที่พลใช้รูปแบบไหนก็ได้นะครับตรงนี้ก็เพิ่มความสนุกสนานให้กับเมนูของเรานะครับในสูตรนี้เราใช้ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบกรัมครับ
โอ้
อ่าเดี๋ยวเราชั่งออกมาก่อนนะครับเอาเส้นพาสต้าไปลวกเดี๋ยวเรามาทำตัวซอสของเราดีกว่าครับซันนี่จะเป็นซอสตัวที่เอ่อเราทานกับเจ้าตัวมักกะโรนี and cheese นะครับตัวซอสเราก็ต้องใช้เนยนะครับใส่เนยลงไปครับ พอเนยละลายแล้วนะครับเราใส่อะไรต่อครับ
ใส่แป้งครับ
ใส่แป้งนะครับตีแป้งให้แตกนะครับ หลังจากนั้นซันนี่ก็จะใส่ครีมเข้าไปนะครับอ่ะ
หมดเลยนะครับ
ทีละน้อยครับอ่ะใส่ลงไปเลยเราก็ตีให้เขาละลายดีนะครับเข้ากัน เสร็จแล้วสิ่งที่อาพลจะใส่ลงไปเพิ่มนะครับนั่นก็คืออะไรอีกครับ
ซอสพริกศรีราชาครับ
นี่ครับมัสตาร์ดครับผมคนให้เข้ากันนะครับ ปิดไฟครับลูก นะครับยกเขาออกมาเลยนะครับแล้วเราก็จะใส่ชีสลงไปแล้วนะครับซึ่งชีสที่อภพลจะใส่เนี่ยมีถึงสองตัวด้วยกันนะครับตัวแรกเนี่ยเป็นเชดดาร์ชีสนะครับเราหั่นเป็นเต๋าๆแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นชีสที่มีชื่อว่า
กุยแยครับ
โอ้โหเก่งจริงๆนะครับตัวนี้นะครับจะต้องบอกว่าเป็นชีสนะครับที่มาจากสวิตเซอร์แลนด์ครับซึ่งกูแยเนี่ยเขาเป็นชื่อเมืองที่ผลิตชีสตัวนี้เลยนะครับการทานชีสกูแยเยอะๆเนี่ยต้องบอกว่าดีครับเพราะว่าเขามีโปรตีนแคลเซียมสูงนะครับในตัวเนื้อชีสของเขาเนี่ยครับจะมีลักษณะที่เป็นเหมือนเกล็ดเกลือเล็กๆเวลาที่เราทานเข้าไปนะครับและชีสตัวนี้เนี่ยนะครับเขาเป็นต้องเรียกว่า
อืม
semi-hard นะครับกึ่งแข็งกึ่งนุ่มเราสามารถนำมาละลายความร้อนได้ดีหรือว่าจะกินสดๆเลยก็ได้สำหรับเมนูนี้นะครับอภพลจะเอาครึ่งหนึ่งเนี่ยมาละลายกับซอสอีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวจะเอาไว้แต่งหน้านะครับเราก็อาจจะเนี่ยครับหั่นเขาเป็นชิ้นเล็กๆขั้นตอนนี้ตัวซอสของเราเขายังร้อนอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นชีสก็จะละลายได้ง่ายครับ
มักกะโรนีแอนด์ชีสต้องอบหรือเปล่าครับ
โอ้ยถูกต้องครับต้องอบครับตอนนี้อภพลเปิดเตาอบไว้แล้วนะครับที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับอ่ะชีสเขาละลายดีแล้วครับพอแล้วครับหลังจากนั้นนะครับก็ใส่
ครับ
sour cream ลงไปครับ ซันนี่คนให้เข้ากันทีนะครับส่วนเส้นพาสต้าของเราได้ที่พอดีเลยครับเดี๋ยวพลก็จะ drain น้ำออกนะครับเอาครับพาสต้าก็ได้แล้วนะครับลูกอืมเราใช้ไม้พายค่อยๆคน เขาให้เขาเข้ากับซอสพอแล้วแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับต่อมานะครับสิ่งที่อภพลจะทำก็คือเรามีเกล็ดขนมปังนะครับเราใส่เนยลงไปนะฮะเขาให้เข้ากันแล้วเมื่อกี้เรายังเหลือพระเอกของเรากูแยชีสไว้เล็กน้อยนะครับซึ่งอภพลเนี่ยจะมาบีบีเขาเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาบีโรยหน้านะครับเราก็ผสมตรงนี้นะครับ
ครับ
ให้เข้ากันครับอภพลจะใส่เจ้ามักกะโรนีเนี่ยลงไปสักประมาณครึ่งหนึ่งก่อนนะครับหลังจากนั้น
ใส่ไก่ครับ
ใส่ไก่ที่เมื่อกี้เราพักไว้นะครับ แล้วก็ต่อด้วยอะไรครับ
มักกะโรนีแอนด์ชีสครับ
ครับ หลังจากนั้น
ใส่เลยใช่ไหมครับ
ครับโรยทั่วๆนะครับ
อบนานไหมครับ
ก็ประมาณแค่ชีสละลายแล้วก็เกล็ดขนมปังของเรามีสีสวยนะครับเดี๋ยวเราเอาอันนี้เข้าเตาอบนะครับประมาณสามสิบนาทีครับ
อบอลครับสีสวยแล้วครับ
โอเคครับสีสวยก็ได้แล้วนะครับ น่าทานไหมครับซันนี่
น่าทานมากเลยครับ
ไก่ Buffalo Mac and Cheese นะครับถ้าใครอยากจะทำสูตรนี้เหมือนกับเราสองคนสามารถเข้าไปดูได้ที่
ดับเบิลยู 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 ดอท พลฟู้ดมาเฟีย ดอท คอม ครับ
ใช่แล้วครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพลกับซันนี่ลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ